เชลซีประกาศเปิดตัวศูนย์หน้าใหม่ป้ายแดงเตรียมพร้อมลุยศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า เชลซีประกาศผ่านเว็บไซต์ของสโมสรอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาได้เซ็นสัญญาคว้าตัวมาร์คกิลศูนย์หน้าดาวรุ่งวัย สิบแปด กะรัตเข้ามาร่วมทีมจากบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อย โดยจะเซ็นสัญญากันทั้งหมด ห้า ปี พร้อมกับออปชั่นขยายระยะเวลาเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปี กิลได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกที่ได้ย้ายเข้ามาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไว้ว่าผมมีความสุขเป็นอย่างยิ่งที่ได้เซ็นสัญญากับเชลซีผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่ได้เริ่มเส้นทางการค้าแข้งณสโมสรแห่งนี้เพราะผมรู้สึกตื่นเต้นจริงๆ การย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกนะเป็นความฝันของผมตั้งแต่ยังเด็กตอนนี้ผมได้โอกาสย้ายมาเชลซีแล้วฉะนั้นผมพร้อมทำให้เต็มที่เพื่อที่จะประสบความสำเร็จณสโมสรแห่งนี้ให้จงได้ เพชฌฆาตหนุ่มชาวสเปนเคยสร้างสุดยอดปรากฏการณ์ด้วยการซัดประตูชัยในเกมแรกที่เขาลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาหลังจากถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองเพียง ยี่สิบสาม วินาทีด้วยวัยแค่ สิบเจ็ด ปี สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วันเท่านั้น